สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ ทุกคนคะวันนี้มะนาวพาทุกคนมาชมกับรถ HondaCity สี่ ประตูค่ะ รุ่น เอส วี สีเทามีทีเออร์ลอยค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ที่พามาชมนะคะสำหรับคันนี้มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะแบบ อาร์ เอส เนาะเหมือนรุ่น อาร์ เอส เลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งแล้วทั้งหมดค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจที่จะออกรถยนต์ HondaCity สี่ ประตูนะคะ City Turbo สี่ ประตูมะนาวบอกเลยนะคะว่าสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเราดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดนะคะ HondaCity รุ่น เอส วี ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นสีเทาเมทิเออร์ลอยไม่บวกค่าสีเพิ่มค่ะ สีขาวมุกจะบวกค่าสีเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท สีดำมุก บวกเพิ่ม หกพัน บาทค่ะ สีบรอนซ์เงินค่ะ แล้วก็เทาเมทีนะคะ ไม่บวกเพิ่มค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมสำหรับชุดแต่งของรถยนต์คันนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากด้านหน้าของรถยนต์นะคะ ด้านหน้าของรถยนต์แน่นอนที่เราเห็นเนาะ อย่างที่มะนาวได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าคันนี้มีการเปลี่ยนกระจังหน้าของรถยนต์นะคะ เดิมเดิมๆเนี่ยที่มาจากโรงงานจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็มีติดสติกเกอร์ อาร์ เอส นะคะ คันนี้ติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ จะอยู่บริเวณนี้ ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่รับรถนะ มันอาจจะมีการติดตั้งไฟตัดหมอกของแท้ให้ ซึ่งสามารถเปิดสวิตช์ไฟได้ที่บริเวณก้านไฟหน้านั่นเองค่ะ แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้นะคะ เรียกว่าสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ซึ่งทางศูนย์เราจะเรียกว่าเป็นสเกิร์ตโมไอค่ะ ถัดมานะคะ สเกิร์ตบริเวณด้านข้างค่ะ เราจะติดตั้งเป็นของแท้โมดูโลให้ค่ะ แล้วก็ชิ้นส่วนตรงนี้นะคะ เรียกว่าคิ้วตกแต่งซุ้มล้อหน้านะคะ ก็มีการติดตั้งให้ฟรีด้วยนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ที่เป็นสเกิร์ตนะ สเกิร์ตจะให้เป็นของแท้โมดูโลนะคะ ก็ติดตั้งให้ฟรีไปเลยสำหรับลูกค้าที่รับรถช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนถัดมาค่ะ บริเวณนี้เรียกว่าคิ้วกันสาดนะคะ ซึ่งคิ้วกันสาดที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นของแท้นะคะ มีปุ๊กน็อตยึด เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะคะ ให้กับชิ้นส่วน ชิ้นที่ติดตั้งไปด้วยนะคะ ก็มีทั้งหมดด้วยกันสี่ชิ้นค่ะ แล้วก็ ยิ่งพิเศษไปกว่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่รับรถเลยนะคะ ก็จะแถมฟรีในส่วนของฟิล์มรอบคันบานหน้านะคะ จะเป็นของ สาม เอ็ม เป็นเซรามิกให้ด้วยนะคะ ใช้คำว่าคุ้มได้เปลืองมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่รับรถ HondaCity ช่วงนี้ ถัดมาค่ะเรามาดูบริเวณด้านท้ายของรถยนต์นะคะ ก็ติดตั้งในส่วนของสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตหลังแบบนี้ให้จะเป็นแบบท่อคู่ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ติดตั้งไปนะคะ จะมีการรับประกันให้หนึ่งปี ในส่วนนี้ประกันภัยนะคะ ก็สามารถแจ้งคุ้มครองให้ได้ด้วยนะคะ ชิ้นส่วนตรงนี้นะคะ จะเรียกว่าสปอยเลอร์แบบแนบนั่นเองค่ะ คันนี้ติดตั้งแบบแนบนะคะ ทำสีดำ สีเดียวกันกับสีที่เป็นรุ่น อาร์ เอส เลยนะคะ แล้วก็จุดๆที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะคะ ก็ทำสีเดียวกันกับสีรถยนต์ เวลาที่เราถอยนะคะ ก็จะมีสัญญาณเตือนเนาะ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอส วี นะคะ ที่มะนาวถ่ายอยู่นะ บอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่รับรถช่วงนี้คุ้มค่ามากๆค่ะ รุ่น เอส วี ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ภายในก็จะตัดด้วยทูโทนนั่นเองค่ะ คันนี้ก็ปูผ้ายางแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในด้านหน้ากัน จัดเต็มภายนอกไม่พอนะคะ ยังมีในเรื่องของภายในก็จัดเต็มให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็มีการติดตั้งในส่วนของไฟส่องสว่างที่เท้านะคะ แล้วก็มีแป้นวางเท้าแบบสปอร์ตให้ด้วยนะคะ ก็จะติดตั้งเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ รวมถึงคิ้วบันไดแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟส่องเนี่ยจะเป็นสีขาวนวลๆนะคะ ทั้งไฟส่องสว่างคิ้วบันได แอล อี ดี จะเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ อย่างที่น่าแจ้งนะ ก็จะมีในเรื่องของการคุ้มครองชิ้นส่วนอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาภายในของรุ่น เอส วี นะคะ ก็พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะคะ แล้วก็มีปุ่มสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงต่างๆค่ะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ยู เอส บี สอง ตำแหน่ง มี Air Auto ให้ด้วยนะคะ รวมถึงระบบที่ช่วยแบบว่าประหยัดในเรื่องของพลังงานนะคะ ที่แบบที่สิ้นเปลืองของรถเรา ไม่ว่าจะเป็น Econ Mode หรือ Idle นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ มีที่วางแขนด้านหน้าด้วยนะ ขับไปก็สบายน่ะ สบายได้เลยนะคะ ก็คือเอาแขนวางไว้นะคะ ที่บริเวณนี้ แต่แนะนำก็ให้ขับสองมือนะคะ จะได้เพิ่มความปลอดภัยให้กับเราด้วยเนาะก็สำหรับลูกค้าที่วางแผนนะคะ ที่จะออกรถยนต์ HondaCity นะคะ ในช่วงนี้ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งประมาณนี้นะคะ แนะนำเนาะให้เข้ามาคุยกันก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ